สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะโบทมีเรื่องตลกมาจาก Viral GF DIY นะคะ มีคำศัพท์ที่ไม่รู้อยู่เล็กน้อยนะคะ เป็นเรื่องของพยาบาลกับคนไข้นะคะ A nurse asks a patient to remove his clothing. This will make you laugh crazy. พยาบาลบอกให้คนไข้ถอดเสื้อผ้านะคะ คนไข้เป็นผู้ชายนะ เรื่องนี้เนี่ยจะทำให้คุณขำขี้แตกขี้แตนกันเลยทีเดียว A nurse asks an elderly patient to remove his clothing and put on a gown before getting examined by the doctor. พยาบาลบอกให้คนไข้วัยชรานะคะ ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ให้ใส่เป็นเสื้อคลุมของโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้รับการตรวจจากคุณหมอ In front of you, he asked shyly. คนไข้นะคะ คุณลุงอ่ะเราเรียกว่าคุณลุงแล้วกัน คุณลุงก็ถามพยาบาลไปว่า ต่อหน้าเธอเนี่ยนะ แบบอายๆนะคะ The nurse said, "Don't worry, I've seen plenty of naked bodies before." พยาบาลก็ตอบคุณลุงไปว่า ไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องอายหรอกค่ะคุณลุง คือไม่กลัวหรอกต้องบอกว่าไม่ต้องอายนะคะ คุณลุง หนูอะเห็นมาเยอะแล้ว เห็นมาเยอะก็คือคนไข้ที่แก้ผ้านั่นเองนะคะ ก็คือไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเปลือยเปล่านะโบดี้มีความยากลำบากในการใช้ภาษาไทยมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนดี <laughs> The patient reply คนไข้ก็ตอบไปว่า "Not one like mine. You'd die laughing at my naked body." คุณลุงคนไข้ก็บอกไปว่า แต่ว่าไม่เหมือนของฉันนะ หนูอ่ะจะต้องหัวเราะขำตอนฉันน่ะโป๊แน่ๆเลยอ่ะ คือ you'd die คือหัวเราะขำขี้แตกขี้แตนจนสามารถจะตายได้เขาเปรียบเปยนะว่าขำจนตายไปเลยอย่างเงี้ยคือมันฮามากว่างั้น "Of course I won't laugh," said the nurse to the patient. "I'm a professional. In over 20 years, I never laugh at a patient." พยาบาลสาวก็ตอบคุณลุงไปว่า หนูไม่หัวเราะหรอกค่ะคุณลุง หนูอ่ะเป็นมืออาชีพพอทำงานมาตั้ง 20 กว่าปีแล้ว หนูไม่เคยหัวเราะคนไข้เลยนะคะ "Okay then," said the patient, slowly undressing. คุณลุงคนไข้ก็พยายาม จะไม่เขิน <laughs> แล้วก็ตกลงละก็ได้ก็ได้ แล้วก็ค่อยๆ ถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นนะคะ First, he unbuttoned his shirt, took off his pants, and with a sigh pulled out his underwear. ก็เริ่มจากปลดกระดุมเสื้อก่อน แล้วก็มาถอดกางเกง แล้วก็ถอนหายใจเฮือกหนึ่ง <laughs> ก่อนที่จะถอดกางเกงในนะจ๊ะ In front of the nurse stood a huge naked male body with the smallest male organ that the nurse had ever seen in her life. ต่อหน้าของพยาบาลสาวนะคะ ในขณะนี้ก็เป็นร่างเปลือยของผู้ชายตัวใหญ่ๆ คนหนึ่งนะคะ ที่มีตรงนั้น <laughs> เล็กนิดเดียวที่พยาบาลไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตของเธอนะคะ It was almost identical to a battery in length and width. ในเรื่องเขาก็บอกว่ามันเป็นขนาดที่เท่าๆกับถ่านเลยนะ ทั้งความยาวและความกว้าง ถ่านนี่ไม่รู้ถ่าน <laughs> ไม่รู้ถ่านขนาดไหนนะทุกคน 2A หรือ 3A นะ ก็คิดกันเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ Unable to control herself, the nurse tried to stop a giggle, but it just came out. พยาบาลก็พยายามที่จะควบคุมตัวเอง แต่ก็ควบคุมไม่ได้ที่จะหัวเราะกิ๊กกิ๊กกักกักนะ คือแบบหัวเราะกิ๊กกักเบาๆอ่ะไม่หัวเราะดังนะ แต่มันก็อดไม่ได้จริงๆ When she realized that she was laughing, she felt very bad for laughing at the patient's private parts and composed herself as well as she could. พอพยาบาลรู้ตัวเองว่าหัวเราะคนไข้เนี่ยก็รู้สึกแย่เลยอ่ะ เพราะว่าไปขำในจุดตรงนั้นของเขาทำไม มันเป็นความส่วนตัวนะจ๊ะ แล้วก็เลยขอโทษขอโพยคนไข้ไปนะคะ I am so sorry, the nurse said. I don't know what come over me. ไม่ใช่ come came. I don't know what came over me. On my honor as a nurse, I promise that it won't happen again. Now tell me what seems to be the problem. พยาบาลก็ขอโทษขอโพยแล้วฉันไม่ได้มีเจตนาเลยเนี่ย ไม่ได้มีเจตนาจริงๆ ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงขำได้นะ <laughs> ด้วยเกียรติของพยาบาลเนี่ยสัญญาเลยว่าจะไม่ขำอีกนะคะ คุณลุงบอกมาซิว่ามีอะไรผิดปกติเหรอถึงได้มาหาหมอวันนี้ It's swollen, the patient replied. The nurse ran out of the room. คุณลุงคนไข้ก็ตอบพยาบาลไปว่า มันบวมจ้ะ แล้วพยาบาลก็วิ่งออกนอกห้องไป จบ <laughs> ออกไปทำอะไรทุกคนรู้ใช่ไหม <laughs> เท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนขยันฝึกนะคะ ขอให้มีความพัฒนาแล้วกันนะ จะสำเร็จหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ก็แล้วแต่ละคนนะคะ ยังไงก็มาฝึกแล้วก็มาฟังโบอ่าน แล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องราวไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ให้กำลังใจเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ